คุณระวังลื่นนะ
โอเค อันนี้เราก็ไปอย่างชิวๆ
เราจะต้องเหยียบหมูตรงนี้ไปเอือตาย
ห้ามโดนแครอทนะ ปุ๊บแตกหนึ่ง สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang Game Caster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang Game Caster นั่นเอง วันนี้เรามาพบกับ caster หน้าใหม่นะครับ นั่นก็คือแพรรี่นั่นเอง ไม่มีฉายานะ
สวัสดีค่ะแพรรี่เองค่ะ
อ่ะ มาเรามาเล่น map กระโดดนะครับ อันนี้คือเราผ่านไปก่อนหน้านี้แล้วนะท่านผู้ชม แพรรี่เรามาเล่นครั้งแรกเป็นรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
โอเค แล้วก็ค่อยๆกระโดดนะ เอ้า โธ่ผมไม่ผ่านนะครับเนี่ย เอ้าแพรรี่คุณผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้วค่ะ
โอเคผมค่อยๆไปนะท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมก็แค่อ่อนให้ครับ มาต่อไปเราขึ้นบันไดนะ ทำไมถังนมมันใหญ่จังเลย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ถังนมสิ มันคืออะไรสักอย่างหนึ่งไปเราไปกัน วู้ว้าวไปเลยนะครับ ว้าวคุณแพรรี่พบ โอ้ยคุณพูดอะไรเนี่ย ผมไปก่อนนะ
โอเคค่ะ
ไปไปไปตามมาเลยตามมาเลยเขาให้เราผ่านทุ่งข้าวสาลีนี้ไปแล้วเราก็จะผ่านนะครับ
อุ้ยมันเลื่อนนะคุณ
ไปไปไป มันลื่นเหรอเอ้าเอ้าเอ้า ปึ๊บปึ๊บอู้ผมผ่านแล้วคุณแพรรี่ อันนี้เป็นพื้นมุมสูงนะครับอ่ะ
ไม่นะคุณเราตายอ่ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นผมรอตรงเนี้ย สู้ๆนะ ไปไปไป เอาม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 า โอเคครับเราก็ save ไปก่อนนะเดี๋ยวถ้าเราตายแล้วเดี๋ยวเราจะเกิดใหม่ ไม่ได้จุดที่เดิมนะไปไป เฮ้ยอันนี้เป็นท่อแอร์นะไปเราค่อยๆเดิน ให้เราไปทางไหนต่อทางนี้เหรอ
คุณระวังลื่นนะ
โอเคอันนี้เราก็ไปอย่างชิวๆว้าวเอ้าเราออกมาจากฟาร์มแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ง่ายมากเลยค่ะ
เอ้ายังไม่ผ่านนี่ เฮ้ยเจ้าของฟาร์มใจร้าย
อ๋อคุณมาทางนี้หรือเปล่า
เหรอ มาทางนี้เหรอ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
Okay. Yeah.
เราต้องหนีนะ คุณแพรรี่คุณเข้าไปได้ไงอะ
ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ
อ๋อเหรอเขาไปเปลี่ยนชุดก่อนเหรอ
ใช่ ใช่
ท่านผู้ชมครับตรงนี้เสียงเพลงอาจจะดังแป๊บนึงนะ มา เขาไปเปลี่ยนชุดก่อน คุณแพรรี่ผมเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เห็นไหม
ไปต่อกันเลยค่ะ เห็นแล้วค่ะ เราจะต้องเหยียบหมูตรงนี้ไปเอือตาย
เฮ้ยคุณแพรรี่คุณตกไปที่บ่อโคลนหมูเหรอ
ใช่
มา save save save
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมอาจจะพลาดไปนิดนึงนะคุณแพรรี่ โอ้มา ต่อ อุ้ย ค่อยๆกระโดดมานะ โอเคผมรออยู่ตรงนี้นะคุณแพรรี่
เย้คุณเราผ่านแล้ว
ไป นี่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะเราเข้ามาในฟาร์มแครอทแล้วเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ห้ามโดนแครอทนะ บอกไว้ก่อนห้ามโดนแครอทนะ
Okay. Yeah.
เอ้ยตรงหัวใจตรงนั้นมีอะไรต้องให้เราต่อสู้เหรอ
น่าจะใช่นะคะ
คุณแพรรี่คุณหยิบดาบไปหนึ่งดาบ
นี
แค่นี่หูดาบอย่างใหญ่เลยนะ
่
เฮ้ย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 เราควรช่วยกันต่อสู้เฮ้ย มา ปุ๊บแตกหนึ่ง ไปต่อคุณแพรรี่เราไปทางไหนดี
ไป นี่เขาบอกให้ไปสู้กับคนตรงนี้นะคะ
ปุ๊บไป เฮ้ยตรงนี้มีสู้กับคนอีก เฮือ เจ้าของฟาร์มนี่ก็โหดร้ายเหมือนกันนะคุณแพรรี่
ใช่
เอ้าคุณแพรรี่เราผ่านแล้ว
เย้
มาเย้ดีใจเราผ่านจนได้เราไปทางไหน ให้เราไปทางนี้เปล่าคุณแพรรี่ นี่ไง
เขาบอกให้ปีนต้นไม้นะคะ
ผมปีนกันนะ อ๋อคุณแพรรี่คือเขาให้เอาอันเนี้ยมาไอ้นี่นะครับ ให้ดอกไม้จะได้เย็นสดชื่นนะ
อ๋อ โอเคค่ะ
โอเครดน้ำต้นไม้ คุณแพรรี่ได้แล้วได้แล้ว
นี่ไงเราได้แล้ว
เราได้แล้วเหรอ
นี่
นี่อะรดน้ำต้นไม้เลย
ลดแล้ว
มาได้ยังไป
อุ้ย อุ้ย เราเจอเจ้ากบ
ว้าวกบ เราต้องค่อยๆไปนะลิ้นกบเดี๋ยวจะดูดเรากลืนท้องมันได้
บ้าเปล่าเนี่ย
ไป ปุ๊บมา โอเค โอ้ ในที่สุดคุณแพรรี่ก็ผ่านนะ
ต่อไปเราต้องกระโดดขึ้นสิ่งนี้หรือเปล่าคะเนี่ย
อาจจะใช่นะอุ้ยแต่เพื่อนตกลงมาแล้วนะคุณแพรรี่
น่าจะใช่นะคะ
เฮ้ยรังผึ้งคุณแพรรี่คุณดูสิ
ไหน
รังผึ้งเอ้ยเอาเฮ้ยผมตก
อ๋อรังผึ้งอยู่ข้างบนนี่เอง
ให้เดินไปก่อนเลยนะ
โอเคเลยค่ะ
นี่ผมตามมาแล้ว ปึ๊บ คุณ save ยัง
save แล้วค่ะ
ไปเอ้าเฮ้ยผมตกแต่ไม่เป็นไรผม save แล้ว ค่อยๆกระโดดนะคุณแพรรี่เดี๋ยวตกแบบผมเมื่อกี้
อุ้ยนกตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะคุณ
อ่ะเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนอย่าเพิ่งสนใจนก วู้ โอ้ก่อนจะผ่านป้าคุณแพรรี่เราไปกันต่อ เอ้า
เขาให้เหยียบผึ้งค่ะคุณ
ไม่ได้ให้เหยียบใบไม้เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไปต่อไปเข้ารังผึ้งต่อ ว้าว ท่านผู้ชมคุณคิดว่าไหนคุณแพรรี่ผมขอไปก่อนนะไปทางนี้เอ้ย
ไม่ถูกด้วยอ่ะ
ทางนี้แล้วกันเฮ้ยคุณแพรรี่ดูสิผมถูกด้วยนะ อ่ะ save ห้ามโดนน้ำผึ้งนะ ไปต่อเลย โอ้โห อะไรเนี่ยเขาบอกให้เรากดปุ่มไปอ่ะนี่ไงอะเบลล่า
อ๋อนี่ไง
วู้
อุ้ยมันมีขอนไม้ด้วยอ่ะคุณ
เราห้ามโดนขอนไม้หรือเปล่า ไปคุณแพรรี่เราลองไปกันก่อนแล้วเราค่อย save นี่ทางนี้ทางนี้ไปอีกทางนึง ไม่นะเฮ้ยวู้
อู้กระเด็น
ค่อยๆนะ หัวคุณกระเด็นเลย คุณแพรรี่คุณเดินขึ้นมาเร็วๆนะ
โอเค
ผมผ่านแล้วเย้ แพรรี่คุณสู้ๆนะ เราต้องเดินสู้กับมันในที่สุดคุณแพรรี่คุณก็ผ่านสักทีนะ โธ่อย่างนานเลย
โอ้โห เรากระโดดไม่เก่งค่ะ
สไลด์มาเลยยูฮู
ปิว
ถ้าสไลด์อย่างเท่เลยนะ
Wow.
นี่คุณคิดว่ามันจะผ่านเมื่อไหร่หรอ
ถ้าเราเดาก็จะประมาณ30กว่าด่านน่าจะใช่นะคะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาให้เหยียบเปลือกไข่หรือเปล่าคะ
อ้าวเหรอ ลองดูนะลองเหยียบเปลือกไข่ดู
นี่เราผ่านแล้วคุณ
สีไข่ขาวอย่างกับนมเลย ป้ายผ่านแล้ว save ต่อไปกระโดดก้อนหินนะคุณแพรรี่คุณระวังตกน้ำนะ มา อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว คุณแพรรี่ถ้าผ่านอีกด่านเดียว เราจะชนะแล้วนะ คุณพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
3 2 1 ไป
All right now.
ฟุบฟันฟันช่วยกันฟัน มาสิ เดี๋ยวผมจะปกป้องคุณเองคุณแพรลื่นเอ้ยแพรรี่นะ ไม่ ผมลืมหยิบดาบ หยิบดาบก่อน
เย้เราผ่านแล้วคุณเดี๋ยวเรารอ
ไปเย้ ผ่านแล้ว โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โห ผ่านอย่างยากเลยนะจริงไหม
จริงค่ะ
โอ้โหในที่สุดเราก็ผ่านแล้ว checkpoint ด้วยนะ
เช็คแล้วค่ะ
โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย EP หน้าถ้าอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาเลยบ๊ายบาย